ได้เบิด แล้วไปเบิ่งกันรอบหน้าค่อยว่ากันก็ได้
พี่เอาให้ผมชุดนึงเลยครับ
ครับผม
เดี๋ยวผมไปปรุงเองเลยพี่ ผมขอพริกหน่อย
ได้ได้เนาะเดี๋ยวต่อพี่เขา
ได้ครับผมได้ครับ
ครับเผ็ดน้อยเปรี้ยวจัดนะครับลาบน้ำตก อันนี้เผ็ดน้อยเปรี้ยวจัดลาบน้ำตก ออกคลิปแล้วไม่เลย เผ็ดน้อยเอาเผ็ดกลาง เปรี้ยวจัดออกคลิปอยู่เด้อนี่เจ้ายืนออกคลิปน้องกันเด้อ เปรี้ยวจัด เปรี้ยวจัดใช้เลือดซุปด้วย เลือดสุกหน่อยนึงเนาะ เดี๋ยวมาใส่ บ้านผมมันแบบ ใบแบบฝรั่ง ที่มึงเนี่ย ต่อไปของงานเป็นก้อยบ่ เป็นก้อยอันนี้โอเค ครับโอเคเจียลุงตัวมากเนาะคนบริษัทเนาะ ครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับ